ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พาอีแม่ มาเก็บผักบุ้งเด้อครับผม นี่ผักบุ้งฝรั่งครับผม
ผักบุ้งฝรั่งคำขึ้นชื่อว่าฝรั่งอีหยังก็ใหญ่หมดพี่น้องเอ้ยมีแต่แนวใหญ่ๆ
ครับผม ยอดยางงามนะครับเนี่ยเขาเจ้าถางไม้ มันกำลังแตกยอดครับผมเนี่ย เนี่ยเจ้พี่น้องเบิ่งนี่ครับผมยอดมัน
ใช่
อวบใหญ่
อืมใช้ใกล้ๆเพิ่น
อีหยังที่เป็นฝรั่งใหญ่อวบเบิดครับผม นี่ครับเนี่ย
จะไปค้ำเลย
เป็นหน้าตาจั่งซี้นะครับเนี่ย สีคือจังผักบุ้งนาเนี่ยแหละครับพี่น้อง เนี่ยครับผม
ก็เจอครั้งแรก
นี่ครับผม
ตื่นเต้น
เนี่ยเก็บเอา ดึงเอา คือจังคือจังหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยแหละครับผม เนี่ย ครับผม ที่เป็นเขี้ยจังซี่ คือจังหน่อไม้อันนี้ปลูกได้
ฮะ ได้แต่ไม่มีหักลูก
พี่น้องเก็บเอา จะแม่นหลาย ถ้าเจ้าถางเรามันแตกหน่อใหม่นี่ไหม เนี่ยครับพี่น้องใหญ่อีหลี ต้นซ้ำนิ้วโป้มือนี่
แค่แค่เต็มบ้าน
นี่ครับพี่น้องแห่งหลายเนี่ยสวยครับผม ถ่ายบ่ค่อยถนัดปานใดนะครับพี่น้อง
สอนสอน
แม่ข่อยสะอ่อนหลายพาเรามาเก็บ เราบ่เคยเห็นครับผม
ครั้งแรกในชีวิตพี่น้องเลยเห็นแต่เขาลงคลิปประเทศอื่นประเทศเยอรมัน ครั้งแรก
นี่ครับผมหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย
สุดยอดหันมาทางนี้เด้อฟอง สุดยอดพี่น้องแล้วมันเป็นตาสอนเพิ่นว่าไปแกงส้มหรือว่าลวกจิ้มกับน้ำพริกว่าซั่นว่าบอกว่าแซ่บมากมาก
อืม
ครั้งแรกในชีวิตเดี๋ยวจะลองเบิ่งว่าสิเป็นรสชาติจั่งใด <laughs> จวดจวด
นี่ครับผมพี่น้อง เห็นแต่อยู่ประเทศอื่นเขามีซั่นเด้ คิดว่าสวีเดนบ่มี ขับรถผ่านไปผ่านมาบ่อยแล้วนี่พี่น้องเก็บได้ถุงหนึ่งละ ครับผม นี่พี่น้องเก็บอยู่ข้างทางเลยนะ รถแล่นสวนไปสวนมาจะบ่ค่อยได้ยินเสียงเบาจักหน่อยนะครับผม นี่ปลามันครับนี่ต้นแห้งๆมันก็แตกหน่อขึ้นมาใหม่
ได้ได้เต็มเลย
นี่ครับผมผู้ใดอยู่ไทยก็ อื่นน้ำลายไปก่อนนะครับผม <laughs> ผู้ใดอยู่เมืองนอกก็สันมีก็อาจจะ ผมว่ามีอยู่นะประเทศเคียงข้างกันเนี่ยครับผม เพราะว่าประเทศเอ่อฟินแลนด์เยอรมันเขามีครับผมเนี่ย อันนี้ก็ประเทศสวีเดน จริงๆแล้วมันเป็นต้นไม้ เออผมถามเขาเจ้าแล้วมันเป็นต้นไม้ประดับครับผมเขาเจ้ามาแบบอ้อมหัวอ้อมหยังเพราะว่ามันก็ค่อนข้างจะสูงนะ บัดนี้มันบัดนี้ก็เลยแบบพอปลูกแล้วมันล่ามไหมพี่น้อง ล่ามไปเรื่อยๆเนี่ยมันล่ามไปเขาก็เลย ถางทิ้งเขาเลยว่ามันบ่งามว่าซั่นบัดเฮานี่ คนไทยเฮาเนาะครับผม หญ้าเยอะ สัตว์แตกแดกหาเรียบเบิดครับผม ไปอยู่ไสนี่หญ้าเยอะดับแนวเบิด ฝรั่งนี่บ่ได้กินนะครับผม
ถ่ายเพิ่นเบิ่งแหน่นี่ว่าได้ส่ำใดนี่
นี่ครับพี่น้อง แม่ข่อยสอนไหลเก็บเบิดป่าเลย
<laughs> สามปลาแล้ว
เราเขียวไปสั่งโลขายแล้วมั้งเนี่ย เอาไปเลี้ยงเบิดหมู่บ้านนะครับพี่น้อง
มันก็เป็นตาสะออนเนาะเบิ่งแหน่เจ้าเบิ่งแหน่
นี่ครับผม
ครั้งแรกในชีวิตเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่
อืม
แต่แซ่บบ่พี่น้องเบิ่งอวบได้อวบดีเบิ่งแหน่ โคตรอวบโคตรใหญ่เลยเทิงอวบเทิงใหญ่
สุดยอดเลย
สมชื่อว่าอิหยังเกาะสมชื่อว่าไอ้ฝรั่ง
อืม
ฝรั่งอิหยังก็บอก
แม่นครับผม
สุดยอดสุดยอด
โอเคนั่นแหละครับพี่น้องถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe พบกันใหม่กับบ่าวอีสานพา vlog in สวีเดนสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
นี่ครับ